สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่นะคะ ก็ไม่เก่าเท่าไหร่เนาะเราเพิ่งเดินทางไปเที่ยวประเทศ switzerland เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าทริปนี้เราไปประเทศ switzerland ทั้งหมด 8 วัน 7 คืนนั่นเองนะคะ แล้วก็การเดินทางของเราเนาะก็จะเป็นการนั่งรถไฟทั้งทริปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่รถไฟสาย Glacier Express นั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็อย่างที่บอกว่ารถไฟสาย Glacier Express ถ้าใครได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนะคะ เขาก็จะเป็นรถไฟที่เป็นสายโรแมนติกที่สุดในยุโรปนะคะ เขาการันตี <laughs> มาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็คือใครมีโอกาสก็ไปนั่งชมวิวกันค่ะ เส้นทางเส้นนี้นะคะ เราเดินทางจากซังมาริสเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ Zermatt นั่นเองนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 8 ชั่วโมงค่ะ เราก็อยู่บนรถไฟก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟนะคะอ๋อลืมเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าทริปนี้เรานั่งชั้นที่มีชื่อว่า Excellent Class นั่นเองนะคะถ้าเป็นการเปรียบเปรยของเรานะคะ เรามีความรู้สึกว่าชั้นนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับสายการบินหรือนั่งเครื่องบินนะคะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นชั้น First Class ก็ว่าได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่หรูหรามากๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีบาร์ด้านหลังด้วยนะคะ มี iPad นะคะวางข้างๆที่เรานั่งนะคะ แล้วเบาะก็สามารถปรับเอนได้นะคะ แล้วก็iPad เราสามารถเช็คระยะทางได้นะคะ แล้วก็เช็คสถานที่นั้นๆได้ แล้วก็เช็คได้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วอย่างนี้นะคะ เป็นการเดินทางที่โรแมนติกจริงๆค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเราได้ทั้งทานอาหารบนสายรถไฟนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มตลอดทั้งเส้นทางเลยนะคะ วิวก็สวยงามมากๆนะคะ ทริปนี้นะคะถือว่าเป็นทริปที่ถ้าใครมีโอกาสนะคะ แล้วก็มีโอกาสไม่พอก็อย่างที่แน่นอนเลยนะคะ ต้องมีตังค์ด้วยนะคะ แนะนำให้ไปเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าออนเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะได้ไปเห็นนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะคะ เป็นทริปที่ก็คิดว่าไม่น่าลืมเลือนได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกสถานที่หลาย ๆ ที่ที่สวยงามมาก ๆนะคะ ที่อยากไปนะ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ดูรูปภาพไปเรื่อย ๆ นะคะ หลังจากมีวิดีโอแล้วก็จะมีรูปภาพตบท้ายนะคะ คือเป็นอะไรที่หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ ชั้น Excellent Class ค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าวันที่ไปบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ